Teacher Anpun
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูอันปันจะมาสอนเรื่องการแต่งประโยคเพื่อการสื่อสารค่ะ คลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องประโยคไปแล้วนะคะ ว่าส่วนประกอบมันมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นคลิปนี้คุณครูจะแค่ทบทวนแล้วกันเนาะ ประโยคนะคะคือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียบเรียงให้ได้ใจความสมบูรณ์ ส่วนประกอบของมันมีอยู่สองอย่างคือภาคประธานกับภาคแสดง ภาคประธานก็จะมีประธาน คำที่สามารถทำหน้าที่เป็นประธานได้ก็คือคำนาม สรรพนามนะคะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของ คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนตัวเราแทนผู้อื่นนะคะ แล้วก็แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เช่น ฉัน คุณ เธอ ท่าน อย่างเงี้ย คือคำสรรพนาม ต่อไปค่ะ ภาคแสดงนะคะ จะประกอบไปด้วยกริยาหรือและกรรม กรรมเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ คำกริยาคือคำที่แสดงอาการหรือสภาพของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง กริยาเนี่ยจะมีทั้งกริยาที่ต้องการกรรม และก็กริยาที่ไม่ต้องการกรรม ถ้ากริยาที่ไม่ต้องการกรรมนะคะ มันจะสมบูรณ์มีมีความสมบูรณ์ในตัวเองนะคะ เช่นคำว่ากิน คำว่านั่ง คำว่านอน อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนอีกอันนึงคือต้องการกรรมนะคะ มันเป็นกริยาที่ใจความไม่สมบูรณ์ มันเลยจำเป็นที่จะต้องมีกรรมมารองรับ เช่นตัวอย่างอันนี้ พ่อซื้อต้นไม้ ขออภัยนะนักเรียนอาจจะได้ยินเสียงฝนบ้างนะคะ พ่อซื้อต้นไม้ คำว่าพ่อเนี่ยเป็นประธาน พ่อเป็นคำนามนะคะ คำว่าซื้อคือคำกริยานะคะ ซื้อเนี่ยเป็นกริยาที่ทำไม มันสมบูรณ์ในตัวเองไหม ไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะต้องมีมีกรรมมารองรับมันว่าพ่อซื้ออะไร ถ้าสมมุติเราไม่มีคำว่าต้นไม้หรือไม่มีอะไรมารองรับ เขาบอกว่าพ่อซื้อ นักเรียนจะรู้ไหมว่าพ่อซื้ออะไร ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าซื้อมันไม่สมบูรณ์ในตัวเองนะคะ มันก็เลยจะต้องมีกรรมมารองรับให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ ทบทวนแค่นี้เรื่องประโยคนะ ทีนี้เรามาดูชนิดของประโยคกัน ชนิดของประโยคที่คุณครูจะสอนวันนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด ห้า ชนิดด้วยกัน หนึ่ง คือประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าเนี่ยจะเป็นการบอกให้ทราบว่าใครทำอะไร เช่น แม่ไปตลาด อ่า แค่บอกให้ทราบเฉยๆ ไม่ได้ต้องการคำตอบนะคะ ประโยคที่สองค่ะ คือประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธเนี่ยคือการคัดค้านหรือการไม่ยอมรับค่ะ ประธานไม่ได้เป็นผู้กระทำ มันมักจะมีคำว่าไม่ ไม่ได้ มิได้อยู่ในประโยค เช่น ปอมไม่ได้มาโรงเรียน หรือแก้วไม่ได้ทำจานแตก แบบนี้นะคะ สามค่ะ คือประโยคคำถาม ประโยคคำถามเนี่ยจะเป็นประโยคที่แสดงความสงสัย เอ๊ะ ทำไม ยังไง อย่างเงี้ยนะคะ และก็มันต้องการคำตอบ มันมักจะมีคำว่ากี่ ใคร หรือที่ไหน อะไร ทำไม อย่างไร เช่น คุณทำอะไรอยู่ วันนี้พ่อไปทำงานที่ไหน วันนี้คุณแม่ไปเที่ยวที่ไหน แบบนี้นะคะ มันจะต้องการคำตอบนะคะ เป็นการแสดงความสงสัยเนาะ สี่ค่ะ คือประโยคขอร้อง ประโยคขอร้องนะคะ จะมีใจความขอความช่วยเหลือ จะขอให้ทำหรือไม่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มักจะมีคำว่ากรุณา โปรด ช่วย และก็จะมีคำว่าด้วยหน่อยนะ อยู่ท้ายประโยคแบบนี้นะคะ มันจะละประธานไว้ก็คือจะไม่ใส่ประธานไว้ข้างหน้า แต่จะมีคำว่ากรุณาโปรดช่วยไว้ข้างหน้าแทนนะคะ เช่น โปรดรักษาความสะอาด ช่วยหยิบดินสอให้หน่อยค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นการขอร้องขอความช่วยเหลือนะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายประโยคคำสั่ง เป็นการสั่งให้ทำหรือห้ามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันจะละประธานไว้เหมือนกันนะคะ มันจะมีคำว่าอย่า ห้าม จง ขึ้นต้นประโยค เช่น ห้ามส่งเสียงดัง หรือ อย่าเล่นไฟ แบบเนี้ยนะคะ จบไปแล้วนะคะ ชนิดของประโยค ประโยคเพื่อการสื่อสารเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ชนิดนะคะ หนึ่ง คือประโยคบอกเล่า สอง ประโยคปฏิเสธ สาม คำถาม สี่ ขอร้อง ห้า คำสั่ง จำไว้ให้ดีนะคะ อ่ะ ทีนี้ โอ๊ย แป๊บหนึ่งนะลูกนะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันวิเคราะห์จำแนกชนิดของประโยคเหล่านี้ให้คุณครูหน่อย ข้อที่หนึ่งค่ะ คุณพ่อไม่ไปทำงาน คุณพ่อไม่ไปทำงาน มีคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ อย่างนี้ เป็นประโยคอะไร ปฏิเสธนะคะ อ่า เราต้องดูแบบนี้นะคะ มองเผินๆมาจะคล้ายบอกเล่านะ ต่อไปค่ะ กรุณาปิดไฟก่อนออกจากห้องทุกครั้ง มีคำว่ากรุณาขึ้นต้น ละประธานไว้แต่เอาคำว่ากรุณาขึ้นต้นเป็นประโยคอะไร ขอร้องนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ห้ามเดินลัดสนาม ห้ามเดินลัดสนาม เป็นการละประธานไว้เหมือนกัน แต่ขึ้นต้นด้วยคำว่าห้าม เป็นประโยคอะไรคะ คำสั่งนั่นเองนะคะ มีคำว่าห้ามนะ ก็คือห้ามทำ สั่งไม่ให้ทำนะคะ ต่อไปค่ะ แนนจะไปเที่ยวที่ไหน แนนจะไปเที่ยวที่ไหน เป็นประโยคอะไรคะ มันเป็นประโยคที่ต้องการคำตอบ เพราะฉะนั้นมันเป็นประโยคคำถาม อ่ะ ต่อไปค่ะ ผึ้งดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ผึ้งดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ อันนี้เป็นประโยคอะไร ต้องการคำต้องการคำตอบไหม ไม่ ขอให้ช่วยไหม ไม่ใช่ คำสั่งหรือเปล่า ไม่ใช่ มีคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในประโยคไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเป็นประโยคอะไรคะ บอกเล่านะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ช่วยหยิบหนังสือให้หน่อยค่ะ ช่วยหยิบหนังสือให้หน่อยค่ะ มีคำว่าช่วยขึ้นต้น มีคำว่าค่ะลงท้าย เป็นการขออะไร ขอร้องนะคะ ให้ช่วยหน่อย หยิบหนังสือให้หน่อยนะคะ อะไรแบบนี้นะ อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดของเรากัน แบบฝึกหัดนะคะ คือให้นักเรียนเนี่ยแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้ค่ะ มีทั้งหมด แปด ข้อนะคะ แปด ข้อนี้ อันแรก นักเรียนต้องแต่งตามที่ครูกำหนดนะ ครูให้คำว่าผีเสื้อมา ให้แต่งเป็นประโยคบอกเล่า นักเรียนก็ต้องแต่งเป็นประโยคบอกเล่านะคะ วิธีการเขียนเขียนยังไง นักเรียนเขียนข้อหนึ่ง ผีเสื้อประโยคบอกเล่าเสร็จปุ๊บ บรรทัดต่อมาค่ะ เว้นบรรทัดให้เรียบร้อย เท่ากับ แล้วก็เขียนไปนะคะ แล้วก็ขีดเส้นปิดด้วย ขีดให้ตรงนะ ข้อที่สอง นักเรียนทำเหมือนข้อหนึ่งเลย นักเรียนเขียนเท่ากับตรงนี้ แล้วก็ขีดเส้นใต้ เว้นบรรทัดให้เรียบร้อย ข้อสามก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ครูเขียนให้แบบนี้เพราะว่าใน iPad มันไม่พอนะ เวลานักเรียนทำนักเรียนเว้นคำตอบไว้เขียนเหมือนข้อหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่งผีเสื้อค่ะ ให้แต่งเป็นประโยคบอกเล่า สอง ทะเล แต่งเป็นประโยคปฏิเสธ สาม หนังสือ แต่งเป็นประโยคขอร้อง สี่ การบ้าน แต่งเป็นประโยคคำถาม ห้า โปรด แต่งเป็นประโยคขอร้อง หก ภาคเหนือ แต่งเป็นประโยคบอกเล่า เจ็ด โรงเรียน แต่งเป็นประโยคปฏิเสธ แปด ฟุตบอล แต่งเป็นประโยคคำสั่ง มีเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวให้นักเรียนอ่ะอย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะคะ วันที่ เขียนเฉพาะวันที่ วันอะไร วันอังคารนะคะ ที่เท่าไหร่ ที่เจ็ด นักเรียนก็เขียนไปกันยายน อย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย พศสองห้าหกสี่ เขียนแค่วันที่นะคะ ไม่ต้องเขียนตัวเลขนะ อ่า วันนี้เราก็มีแค่นี้นะคะ ชนิดของประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถกดติดตามช่อง YouTube ของครูได้เลยไว้ให้เราเข้ามาทบทวนในเนื้อหาที่เราไม่เข้าใจได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ